สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง CrimsonBlossom กันอีกแล้วนะครับ ปกติผมก็จะชื่อพูดว่าคุณอายามีเนาะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าคลิปนี้ผมก็จะเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว ก็เปลี่ยนเป็น CrimsonBlossom นะครับ หรือว่าดอกไม้สีแดง เอาจริงๆมันสามารถแปลได้แบบคำมันดูสวยหรูกว่านี้เนาะแต่ว่าผมก็เอาเป็นแบบแปลง่ายๆก่อน ก็เรียกผมว่า Crimson ก็พอแล้วครับ แบบชื่อเบียวๆหน่อยเนาะ <laughs> อ่ะไม่เป็นการนอกเรื่องมาก อันนี้ก็จะเป็นภาคแยกของสอนเล่น Bee Swarm ในช่วงต้นถึงกลางเกมนะครับ อันนี้มันไม่ได้แบบคลิปนี้ผมไม่ได้มาแบบสอนอะไรมาก ก็แค่จะมาแบบวันหนึงเนี่ย คุณควรทำอะไรบ้าง สมมุติคุณไม่มีเวลาฟาร์มเท่าไหร่เนาะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเนาะก็ผมรู้อยู่แล้วแบบว่าทุกคนเนี่ยต้องน่าจะแบบเข้ากลุ่มของ Bee Swarm เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็ควรจะเข้าอยู่แล้วครับ ก็จะได้พวกโค้ดได้พวกแบบสิทธิพิเศษแบบกดไอ้ตู้พวกนี้ได้มา ก็อย่างแรกนะครับ เราก็มากดเพื่อแบบพวกตู้รอบ map ไปเรื่อยๆฮะ อันนี้เป็นแบบผมจะไล่ตามจากง่ายสุดไปยากที่สุดนะครับ ก็เราก็จะไปเก็บตาม map เลยเนาะ ผมนึกไม่ออกแล้ว เอ้ยไม่ใช่สิ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าช่วงนี้ผมติดเรียนด้วย คือมันก็ไม่ได้แบบมีเวลามาแบบทำเยอะมาก มันก็เลยจะแบบมีเนื้อหาบางส่วนที่ผมลืมๆไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เราก็มาแบบเข้าตามพวกโซนผึ้งอย่างเงี้ย มากดรับอ่าพวกบลูเบอร์รี่หรือว่าสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ มาก็ชิวๆนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็อย่างที่ผมบอกไป มันไม่ได้มาสอนแค่แบบมาแบบบอกเฉยๆว่าหนึ่งวันเนี่ยคุณควรทำอะไรบ้างเฉยๆ ก็น่าจะครบแล้วเนาะ ถ้าแบบขาดตกอะไรก็ขออภัยด้วยละกันครับ ผมนึกไม่ออก อ่า ต่อไปก็สิ่งที่ควรทำก็คือ ก็ไปไล่เก็บมอนตาม map ให้ครบอะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่จากบนลงล่างเลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปที่โซนของผึ้งสิบห้าตัว โอ้ มีคนเปิด macro ด้วย อ่า เผื่อทุกคนสงสัยว่า macro คืออะไร มันก็คือเหมือนเป็นแบบแบบระบบฟาร์มอัตโนมัตินะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ มันก็จะมีใช้ได้แค่ในคอมเป็นส่วนใหญ่ ก็เนี่ยครับ เราก็ไล่ฟาร์มลงไปเรื่อยๆเลย ซึ่งอันเนี้ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่อันนี้ก็คือแบบเผื่อทุกคนไม่รู้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปนะ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีอะไรแบบพูดเยอะมากนะครับ อ้อแล้วก็ผมลืมไปจุดหนึ่งเนาะก็คือถ้าสมมุติว่าคุณมีเงินพอเนี่ยก็อย่าลืมมาเล่นจับคู่ด้วยนะครับผมก็ให้เล่นเป็นประจำเนาะอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่ผ่านๆมาว่า อ่าของรางวัลเนี่ยถ้าจับคู่ได้เนี่ยมันจะคุ้มแบบคุ้มกว่าที่เราไปหาเองประมาณหลายเท่าเลยครับ ก็อย่างเช่นแบบใช้น้ำผึ้งแค่ยี่สิบห้าล้านเนี่ยก็สามารถได้ Star Jelly ได้แล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับผมเพราะฉะนั้นก็ไปเข้าคลิปกันต่อเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเคลียร์มอนเนาะ ต่อไปก็สิ่งที่ควรทำเอ่อเป็นอย่างที่สามนะครับต่อจากที่เก็บตู้แล้วก็ฟาร์มเคลียร์มอนแล้วก็คือเราก็มาเคลียร์บอสต่อเลยครับ ภายในหนึ่งวันเนาะส่วนมากวันหนึ่งเราก็จะเคลียร์ได้แค่แบบไอ้ราชาด้วงเป็นหลักนะครับแล้วก็สักสองวันก็จะเคลียร์ ไอ้ตัวหมีที่อยู่ในท่อได้แล้วก็ สามวันหรือว่าประมาณสองวันเหมือนกันเนี่ยครับคุณก็จะสามารถไปตีปูได้แต่ว่าปูเนี่ยจะเป็นสำหรับกลางเกมเนาะ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะ speed คลิปบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีช่วงที่แบบ นานเยอะอย่างเช่นตอนที่แบบตีปูอย่างเงี้ยใช้เวลาไปเกือบสิบนาทีครับ มาเราเคลียร์ตัวด้วงแล้วเนาะต่อไปเราก็ไปที่ตัวหมีท่อกันเลยครับ ก็ถ้าตอนตอนที่คุณกำลังฟาร์มอยู่นะครับตอนน่าจะอยู่ช่วงต้นเกมเนาะยังสู้แบบพวกตัวอย่างหมีท่อหรือว่าปูไม่ได้เนี่ย อ่า ก็ค่อยๆฟาร์มไปก่อนแล้วกันครับไออย่างไอตัวด้วงราชาด้วงเนี่ยสู้ง่ายสุดแล้วเนื่องจากมันมีจุดโกงให้ใช้ครับ เดี๋ยวผมจะพากลับไปดูอีกรอบนะแต่ว่าจะเป็นแบบ รีบๆหน่อย ก็ เคลียร์เสร็จแล้วแล้วก็กลับมาท่อแล้วก็ อันเนี้ยผมว่าน่าจะ หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมว่าบางคนก็น่าจะยังไม่รู้ สมมติคุณแบบพึ่งเลเวลน้อยนะแต่ว่าตีเข้านะเน้นย้ำว่าต้องตีเข้าด้วยนะครับ ก็ให้คุณมาอยู่ตรงนี้ครับเห็นตัวหนังสือตรงนี้ปะแล้วคุณก็เข้าไปเลย เนี่ยเข้าไปยืนอย่างเงี้ย แค่เนี้ยครับ อ่าเอาเป็นหันเข้าอย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วไอ้ตัวราชาด้วงจะไม่โจมตีคุณครับก็แค่นี้แหละครับสำหรับ โซนบอส แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งเนาะไอ้ตัวมะพร้าวปูมะพร้าว ก็ตรงนั้นก็ ชิวๆไปครับเร่ง speed คลิปเหมือนเดิม ก็ เอาจริงๆ เออเดี๋ยวก่อนที่จะ speed คลิปผมมีเรื่องอะไรจะมาพูดนิดนึง ตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ครบห้าสิบคนแล้วนะครับก็ผมสามารถ live stream ได้แล้วเนาะ ก็ในบางวันหรือว่าน่าจะเกือบทุกวันนะครับผมก็จะมา live stream เกี่ยวกับเอ่อ แจกพวกอุกกาบาตหรือว่า stick bug ฟรีนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็รอรับชมตอนช่วงเย็นๆได้นะครับ ก็จะน่าจะมี live stream มาสักแป๊บหนึ่งเนาะ น่าจะสักประมาณ หนึ่งทุ่มอะครับ น่าจะหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ ต่อแบบ ต่อไลฟ์ก็จะเป็นแบบเอ่อเปิดของอุกกาบาตแล้วก็เป็นให้ทุกคนมาสู้กับ stick bug ครับ ก็น่าจะมีแค่นั้นแหละครับ แล้วก็เป็น live stream ฟาร์มอีกนิดนึงเนาะ ก็ถือว่าเป็นแบบจะมาทำเรื่อยๆสำหรับใครที่แบบอยากมาได้ของฟรีก็เข้ามาได้ครับ แต่ว่าก็ รอผมไลฟ์ได้ก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งขึ้นห้าสิบ ไอ้ผู้ติดตามอะครับ มันก็เลยแบบเหมือนยังไม่ให้ไลฟ์ระบบ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เดี๋ยวรอก่อน ก็เพราะฉะนั้นก็ speed คลิปเลยครับ โอ้โห ตายสักที แล้วเมื่อกี้ผมเกือบฆ่ามันได้ละ แล้วผมเผลอตายไปรอบหนึ่ง เหลือจะเชื่อ ไม่รู้เล่นไปได้ยังไง คือแบบพลาดแบบสะเพร่าจัดเลยครับ มา เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาตีผึ้งลมนะครับ เป็นการคั่นเวลา ผมขอ เอ่อ มาโดเนทก่อน พอดีว่าผม ทำ quest ของหมีวิญญาณ ครบ ยี่สิบ quest แล้วเนาะ แล้วก็ไอ้นี่ผมเอาไปแลกเป็นผึ้งวินดี้ แต่ผมไม่ได้แลกเป็นเข็มขัด ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะไปตี Windy bee ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็น option เนาะ ถ้าแบบคุณเจอ Windy bee คุณก็ตีเลยครับ ส่วนตัวนี้ผมตีน่าจะได้แค่ สองสาม เวล เพราะว่ามันเวลเก้าเลย เอ๊ะ เวลหกเหรอ เอาแสดงว่าผมดูเลขผิดอะดิ ท่านก็ได้เยอะอยู่ โอเคครับ คือให้ผมชวนคุยอะไรเยอะมันก็แบบ ไม่รู้อะเนาะ และอีกอย่างคือช่วงนี้ ผมเจ็บคอด้วย ถึงจะไม่ได้แบบหนักมาก แต่ว่ามันก็นะครับ ลุมประชาทัณฑ์ผึ้งวินดี ซึ่งเดี๋ยวหลังไมค์ผมก็จะหาเวลามาทำ quest เหมือนเดิมแล้ว ก็อย่างที่เห็นว่าน้ำผึ้งผมก็ สองหมื่น ล้านแล้ว ถึงจะไม่เยอะมาก โอเคครับ <laughs> มันกลับไปที่โซนไอ้ต้นมะพร้าวอีกแล้ว น่าจะได้แค่แบบเวลสิบเอ็ด สูงสุด โหนี่รอบสองที่ผมสู้กับไอ้ปูมะพร้าวนี่ผม กดทั้งสติกเกอร์แล้วก็กดทั้งไอ้นี่มาเลยนะครับแบบทุ่มจัดอะทั้งสติกเกอร์แล้วก็เอาเป็นเขาเรียกเนกต้าครับผมจำคำแปลมันไม่ได้อีกแล้ว นี่ขนาดผมแปลในคลิปแรกแล้วนะที่ผมสอนเกี่ยวกับซื้อของต้นเกมถึงกลางเกมอะครับ อ่ะมันไปโซนข้างล่างแล้ว โอเค เราก็ตามไป ก็โอเคครับ กลับมาแล้วเนาะเมื่อกี้ก็ตีผึ้งลมไปนิดหน่อย อ่าไอ ผมมีอะไรจะพูดนิดนึงนะกับไออันนี้ถ้าคุณไม่ได้ฟาร์มไอโซนมะพร้าวถ้าไม่มี quest ฟาร์มนะครับก็ไม่ต้องกดเนาะเพราะว่าแค่คุณฆ่าปูมะพร้าวเนี่ยคุณก็ได้มาแค่เออได้มาแบบเจ็ดสิบแปดสิบอันแล้ว แล้วคือแบบให้มาแค่สิบอันไม่คุ้มหรอกครับรอแบบได้ quest ฟาร์มเกสรสีขาวหรือว่า เป็นของเออ เดี๋ยวก่อนนะ ของ quest ที่ต้องฟาร์มแบบโซนมะพร้าวเนี่ยก็ค่อยมาครับ ก็เอ่อ ต่อไปนี่คือ ส่วนที่เหลือนะครับที่ไปได้เนาะที่วันหนึ่งต้องทำซึ่งมันก็ใกล้หมดแล้วแหละ ก็อย่างหนึ่งเลยครับก็ มานี่ครับ ทุกคนรู้ไหมว่าตรงนี้สามารถเข้าไปได้ก็ให้มาแตะที่ตัวผึ้งเนาะจะกระโดดเลยจะถูหน้ายังไงก็ได้แล้วคุณก็กดใช้ gumdrop หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งครับ แปะ ก็เนี่ยครับคุณก็จะมาโผล่ที่โซนนี้แล้วเนาะ ต่อไปก็ให้คุณมากดตู้นี้ทุกๆวันนะครับก็มันจะได้ยี่สิบสองชั่วโมงเนาะก็ให้มากดทุกวันครับมันเป็นอ่า มันคุ้มอะง่ายๆเลยเนื่องจากกาวมันใช้วัตถุดิบแพงครับก็ใช้ไอ้ gumdrop เนี่ยหรือว่าเยลลี่เนี่ยอย่างละห้าสิบ ไม่สิ เขาเรียกอะไรชิ้นละห้าสิบเออเวลาจะทำนะครับ ก็มันใช้งบเยอะเนาะเพราะฉะนั้นก็ ขยันมากดตรงนี้บ่อยๆเพราะว่านี่ คุณต้องคราฟรองเท้าอันนี้นะครับซึ่งเป็นรองเท้าอันสุดท้ายของเกมเลยมั้ง เออใช่ใช่ ก็เป็นรองเท้าที่โหดขึ้นกว่ารองเท้ามะพร้าวที่ผมใช้อยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะมาทำอย่างที่ผมบอกว่าผมจะมาทำคลิปอธิบายของกลางเกมใน episode หน้านะครับ ก็รอรับชมกันได้เลยครับผม เดี๋ยวเย็นพรุ่งนี้อาจจะมี live stream ก็ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าคุณมีถ้าคุณไม่มีหน้ากากของ ไอ้หน้ากากกัมมี่เนี่ย คุณก็จะโดนฆ่าตายเนาะแต่ว่าผมมีก็ไม่เป็นไร ก็ผมว่าหมดแล้วแหละนะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบ นั่งฟาร์ม quest นั่งฟาร์ม quest แบบที่คุณได้รับมานะครับ ก็แค่นี้เลยแหละสำหรับคลิปนี้เนาะ มันก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกมันไม่ใช่คลิปสอนนะครับ แต่เป็นว่าคลิปที่แบบผมมาชิวๆนะครับ ก็ ถ้างั้นสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time ครับ